สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำไกด์ตัดกับหินเจีย 4 นิ้วนะครับ สำหรับใบตัดไม้ 4 นิ้วแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ ใบตัดไม้แบบนี้แล้วไม่มีไกด์นะครับ มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ และตัดไม่ค่อยตรงด้วยนะครับ มาดู ส่วนประกอบเลยนะครับว่า ทำอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นฐานโครงสร้างนะครับ ตรงกลางก็จะมีเจาะรู เพื่อให้ใบตัดลงนะครับ มีรูน็อตยึด ตัวเสริมฐานนะครับ ด้ามนะฮะ ด้ามจับนะครับ ใบตัด 4 นิ้ว แหวนนะครับ น็อตยึดนะครับ ไกด์ไลน์สำหรับซอยแผ่นเล็กนะครับ น็อตยึด มาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ยึดโครงสร้างเข้ากับด้ามนะครับและแผ่น support ใช้โครงสร้างนะครับยึดเข้ากับ ตัวหินเจียนะครับ นี่นะครับยึดเข้ากับตัวหินเจียนะครับ ยึดอย่างนี้จะทำให้โครงสร้างแข็งแรงนะครับ ต่อมาใส่บางใบนะฮะ มาลองตัดดูนะครับ ด้ามจับค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ สามารถเดินหน้าและถอยหลังได้เลยนะฮะ แต่วิธีลักษณะการตัดที่ถูกต้องนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายนะครับ วิธีการเดินตัดที่ถูกต้องนะครับ เมื่อ ลักษณะใบจะหมุนลงอย่างนี้ใช่ไหมครับ ฟันจะทิ่มลงนะครับ จากนั้น ลักษณะการเดินนะครับ ให้ด้านฟันขึ้นนะครับกินเนื้อไม้นะครับ หมายความว่าเราจะต้อง ดันไปด้านนี้นะครับ เราจะต้องเดินไปด้านนี้นะครับ เพื่อให้ฟัน ดึงไม้ขึ้นนะครับ แบบนี้นะฮะ ให้ส่วนตรงนี้นะฮะกินเนื้อไม้นะครับ ส่วนด้านหน้ากินเนื้อไม้นะครับ เดินไปด้านนี้นะครับ หินเจียจะไม่สะบัดนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการซอยไม้ ให้เป็นเส้น1นิ้วหรือ2นิ้ว หรือขนาดครึ่งนิ้วแบบนี้นะครับ เราสามารถ เพิ่มไกด์นำตัดได้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะฮะไกด์ ใส่ไกด์นำตัดนะครับ ถ้าหากต้องการตัดซอยเส้นเป็นเส้นนะครับ มาลองตัดดูนะครับ ไกด์นำตัดแบบนี้ จะทำให้เราทำงานปลอดภัยขึ้น และตัดได้ตรงขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับ ทำงานกับเครื่องจักรหรือเครื่องมืออื่นๆความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ